สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC Channel ของต้นยูสคาร์ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน ต้องบอกเลยว่าสายกระบะ 4 ประตูไม่ควรพลาดเลยนะใครที่ชอบความเป็น Isuzu D-Max อยู่แล้วนะครับ วันนี้ไม่ควรพลาดเลย นั่นคือเจ้า Isuzu D-Max นะครับ 2.5 X Series นะครับเป็นตัว Highlander ยกสูงนะครับแต่งครบมาจากโรงงานเลย กระบะสายพันหล่อนะครับนี่ฮะ คันนี้เป็นโมเดลปี 2014 แท้นะครับ รุ่น 2.5 X Series นะครับ 4 ประตูยกสูงนะครับ สวยๆ แบบนี้มาพร้อมเกียร์ออโต้และก็สีขาวมุกหล่อๆนะครับ เป็นชุดแต่ง X Series นะครับ เดิมจากโรงงานเลยครับคุณผู้ชม โครงสร้างเดิมรับประกันรถสวยแน่นอน วันนี้มาอัปเดตให้อีกหนึ่งคัน ใครกำลังมองหารุ่นนี้อยู่วันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ อัปเดตรับชมก่อนใครไม่พลาดทุกคลิปรถสวย วันนี้คอกระบะ 4 ประตูห้ามพลาดเลยนะครับ มาพร้อม Isuzu D-Max 2.5 X Series นะครับ เป็นตัว Highlander Gear Auto ด้วยนะครับ นี่ครับ เรามาดูความสวยงามของเจ้า Isuzu D-Max รอบคันคันนี้กันนะครับ ก็บอกเลยว่ารถสวยๆ เดิมๆ มาจากโรงงานเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ X Series ต้องมาพร้อมตัวโลโก้ Isuzu สีแดงนะครับคุณผู้ชม กระจังหน้านะครับ เป็นสีเทานะครับสวยๆเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ซ้ายขวา ไฟตัดหมอกนะครับผม Daytime LED มาให้ครบเลยนี่ครับ สวยๆเลยคันนี้ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์เข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนะ ได้สีขาวมุกด้วยนะครับผมใครกำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาเพียง 569,000 บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมได้ 4 ประตู แถมยังได้ตัว X Series ด้วยนะครับ เป็น 4 ประตูยกสูงนี่ครับสีขาวมุกนะครับ ซึ่งสีขาวมุกออกห้างป้ายแดงก็ต้องเพิ่มเงินประมาณ 20,000 นะ คันนี้เอาไปเลยนะครับ ราคา 569,000 บาทเท่านั้น สนใจติดต่อเข้ามาด่วนเลย พาไปดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับ สวยๆ ด้านหน้าสวยๆ นะ นี่ครับผม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime LED มาครบเลย ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ นี่ครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับผมสามารถพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้ครบเลย ตัวบันไดข้างนะครับ จะเป็นสีดำตัดคิ้วด้วยสีเงินครับคุณผู้ชมสวยงาม นี่ครับ คิ้วกันศาสตร์ใส่มาให้ครบเลยนะครับ โลโก้แดงนะครับ ทั้งตัว Isuzu แล้วก็ตัวคำว่า Highlander จะเป็นโลโก้แดงแบบนี้นะครับ สวยงามนะฮะ นี่ครับมือจับเป็น keyless นะครับผมมาพร้อมกุญแจ รีโมท smart key นะครับผมนี่ครับกุญแจเป็น keyless นะครับ สวยงามนะครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ บริเวณเสานะครับ แปะโครเมียมมาให้ด้วยรวมถึง ตัวขอบคิ้วนะครับ ตัวรีดน้ำฝนก็ใส่แปะโครเมียมมาให้ด้วยจากเจ้าของเดิม คิ้วกันสาดมีไม้ครบเลยนะครับ ใส่เบ้ากันรอยสีดำด้านมาให้ ดิสเบรกหน้าดำหลัง คันนี้เป็นตัวกระบะ 4 ประตูยกสูง หรือตัว Highlander นะครับ ได้โฉม X Series เครื่องยนต์ 2,500 ดีเซลออโต้ปี 2014 แท้ สวยมากคันนี้นะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ 095-056-6926 รถจอดอยู่ที่เสรีไทย 64 ครับ ร้านต้นยูสคาร์รถยนต์มือ 2 คุณภาพเกรด A วันนี้เอามาอัปเดตกระบะสวยๆให้อีกหนึ่งคัน ใครมองหารุ่นนี้อยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ความเป็น X Series ก็ได้ตัว roll bar นะครับ ที่แต่งเข้าชุดมาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับนี่ฮะตัว roll bar สวยนะครับ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับผม แล้วก็สปอยเลอร์ด้านบนนะครับ สวยงามมากๆเลยนี่ฮะนี่ครับ เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ แต่งมาให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ตัวรับสัญญาณด้านบนจะเป็นครีบฉลาม shark fin นะครับนี่ฮะ 2.5 X Series นะครับ 2014 รุ่นนี้หายากนะครับ ใครสนใจรุ่นนี้ ใครตามหาอยู่นะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ไฟท้ายนะครับลูกค้านะครับใส่แบบโคมดำมาให้นะครับ โคมลมดำมาให้ สวยเท่มากเลยนะครับ X Series DDI VGS คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ดีเซลนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ กล้องถอยมาครบเลยนะครับ กล้องถอยนี่ครับนะครับ กล้องถอยมาครบเลยนะครับ แล้วก็มือจับเป็นโครเมียมเดิมโรงงาน โลโก้ Isuzu มาครบเลยนะครับนี่ครับ ไฟท้ายนะครับนี่ครับ ไฟท้ายซ้ายขวาเป็นชุดไฟลมดำมาให้นะครับ ตัว roll bar นะครับ ก็เป็นชุดแต่ง X Series มาครบเลยนะครับ ตัว liner นะครับ กระบะเดิมๆนะครับนี่ครับ liner เดิมๆเลยนะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับ ตัว S ตัว ESC นะครับนี่ครับ สวยครบเลยนะครับ ใครมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลย นี่ครับล้อสวยๆเลยนะครับล้อสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวเชสซีต่างๆ เดิมๆนะครับคุณผู้ชมเชสซีเดิมๆเลยไม่มีขึ้นสนิมนะครับนี่ครับโครงสร้างเดิมๆรถเข้าใหม่วันนี้นะครับ Isuzu D-Max 2.5 X Series Auto 4 ประตูยกสูงหรือตัว Highlander ปี 14 นี่ครับ สวยๆเลย ราคา 569,000 บาท ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 095-056-6926 นะครับ นี่ครับกระจกมองข้างใส่กรอบโครเมียมมาครบเลยนะครับ พับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ครบนะครับผมเบ้ากันรอยใส่มาให้ครบเลยนะฮะนี่ครับกันรอยก็จะเป็นดำด้านนะครับ สวยงามนี่ครับนี่ครับ สวยงามเลย นี่ฮะ รายละเอียดภายนอกเราดูไปแล้วนะครับดูภายในต่อเลยครับผมชมนี่ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผม Daytime นะครับสวยงาม นี่ครับกระจังหน้าเป็นสีเทาโลโก้แดงนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวมุกชุดแต่งครบ เราเข้าไปดูภายในกันต่อเลยว่าภายในเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเจ้า X Series คันนี้นะครับ เอาละครับเข้าไปดูภายในกันต่อเลยนะครับนี่ฮะ แน่นอนครับความเป็น X Series นะครับภายในก็แต่งมาให้ครบเช่นกันนะครับสปอร์ตลงตัวด้วยเบาะหนัง นะครับมีโลโก้นะครับปักโลโก้มาให้เรียบร้อยเลย X Series นะฮะเบาะหนังตะเข็บด้ายแดงนะครับคุณผู้ชมสวยงามรวมถึงแผงประตูด้วยนะก็จะคาดตัว X Series สีแดงมาให้นะครับแผงประตูคันนี้มาพร้อมเกียร์ออโต้นะครับผม นี่ครับรุ่นนี้หายากมากๆเลยนะครับเครื่อง 2005 X Series Auto นะครับมาพร้อมหน้าจอ DVD กล้องถอย Navigator ต่างๆครบเลยนะครับคันนี้ลูกค้าเดิมเขาใส่จอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม ระบบ Air Auto นะครับพวงมาลัยนะครับโลโก้แดงนะครับตะเข็บด้ายแดงนะครับมาพร้อม multifunction นะครับเชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ได้นะครับปรับเสียงลดเสียง volume ได้นะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับคันนี้มีตัว TRC ให้ด้วยการลื่นไถลนะครับผมแป้นเบรกแป้นคันเร่งเดิมๆเลยครับคุณผู้ชมนี่ฮะ แผงประตูนะครับก็จะมีคาดสีดำแล้วก็มาพร้อมโลโก้ X สีแดงนะครับแบบนี้ นี่ครับ เบาะเป็นเบาะปรับ manual นะครับคุณผู้ชมคันนี้เบาะปรับ manual เป็นเบาะหนังนะเพิ่มความสปอร์ตคือตัว X Series นะครับของตัวเบาะเท่มากๆเลย ตะเข็บด้ายแดงนะครับน็อตเดิมนะครับ กราบน็อตเดิมไม่มีขันไม่มีเปลี่ยนนะครับประตูเดิมๆเลย รถโครงสร้างเดิมนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ ความดันลมยางยังอยู่เลยนี่ครับ สวยงามน่าใช้ราคา 569,000 บาทใครสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก่อนปรับสภาพใครสนใจรีบด่วนเลยนะฮะคันนี้รุ่นนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยนะครับรุ่นนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยถ้าใครสนใจอย่างไรรีบแจ้งมานี่ครับผม นี่ครับสวยๆเลยนะครับนี่ครับ แล้วก็ตัวหัวเบาะนะครับเจ้าของก็ใส่ตัวหัวเบาะที่ใส่เป็นตัวจอมาให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมลองเทสกันว่าตัวหัวเบาะเนี่ยนะครับมันสามารถใช้งานได้ครบทุกหัวหรือเปล่านะครับนี่ฮะ นี่ครับเพราะว่าเป็นชุดแต่งที่แต่งเสริมเพิ่มเติมมานี่ครับ หัวเบาะนะครับเขาใส่ตัวจอมาให้น้อยนะ นี่ครับ แต่ลองสตาร์ทเครื่องกันดูไม่เป็นไรนะฮะลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับใส่ตัวหัวเบาะ ถ้าใครไม่ชอบสามารถเปลี่ยนเป็นหัวเบาะธรรมดาหุ้มใหม่ให้ได้นะครับตัวนี้นะ เจ้าของเดิมเขาใส่ตัวจอมาให้สำหรับดูหนังฟังเพลงสำหรับผู้โดยสารแถวที่2นะครับก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้เช่นกันนะฮะใส่มา2ข้างเลยซ้ายขวานะครับนี่ฮะ แล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็นพรมปกติทั่วไปจะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยตรงนี้นะครับผม นี่ครับคันนี้นะครับรุ่น Limited Edition เลยหายากนะครับ 2.5 X Series Auto 2014 Isuzu D-Max นะครับรถกระบะขวัญใจมหาชนเลยใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวลองมาสตาร์ทรถนะครับดูเลขไมล์กันว่าใช้งานเดิมๆไปกี่กิโลเมตรแล้วสำหรับเจ้า X Series คันนี้นะครับผมราคา 569,000 บาทเท่านั้นใครสนใจรีบด่วนเลยกระบะ4ประตูยกสูงนะครับได้ชุดแต่ง X Series เดิมมาจากโรงงาน นะครับคันนี้ตัว Smart Entry ตัวปุ่มกดนะครับ Engine Start นะครับจะอยู่บริเวณด้านซ้ายนะครับคุณผู้ชมเหยียบเบรกเลย นี่ครับ คันนี้นะครับเขาใส่ปลายท่อมาให้ด้วยจากเจ้าของเดิมนะครับผม แล้วก็ดังหน่อยนะครับ ขับสนุก นี่ฮะระบบออโต้นะครับพวงมาลัย multifunction แอร์ออโต้นะครับคุณผู้ชม นี่ฮะแอร์ออโต้หน้าจอนะครับใส่จอ Android มา เลขไมล์คันนี้วิ่งไปแค่โอ้73,000 โลเองครับคุณผู้ชมไมล์น้อยนะครับไมล์หลักหมื่นนะครับคันนี้น่าใช้มากๆเลยรถสวยโครงสร้างเดิมใช้งานน้อยนะครับเป็น X Series B14 นะครับรุ่นหายากด้วยและได้ตัวเกียร์ออโต้มาให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ เกียร์ออโต้ตรงนี้เป็นตัวที่เสียบ USB นะครับ เขาใส่เพิ่มเติมมาให้จากเจ้าของเดิมนะ สามารถเสียบ USB ได้อีก2ตัวนะครับนี่ฮะ ระบบ Air Auto มาครบเลยนะครับหน้าจอ DVD กล้องมองหลังนะเป็นจอ Android นะครับจากเจ้าของเดิมเขาใส่มาให้ครบเลยครับคุณผู้ชม นี่ฮะ ระบบนำทางต่างๆก็มีให้ครบนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ มีให้ครบเลยนะครับกล้องถอยต่างๆก็มีให้ครบเลย นี่ฮะกล้องถอยนะครับ นี่ครับ เลขไมล์น้อยนะครับวิ่งไปแค่ 73,000 โล นะครับเพดานจะเป็นสีเทาครับคุณผู้ชมสวยงามไฟส่องสว่างติดครบหมดนะครับที่ใส่แว่นตา นะฮะอยู่ครบหมดเลย รถสวยไมล์น้อยคันนี้เข้ามาใหม่นะได้ตัว X Series แท้ด้วยนะครับคุณผู้ชมใครสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาด่วนเลยในราคา 569,000 บาทเท่านั้นย้ำนะครับว่าราคา 569,000 เลขไมล์วิ่งไป 73,000 โลนะครับไมล์เดิมเช็คศูนย์นี่ครับคุณผู้ชมสวยงามมากเลยเป็น X Series แท้นะครับตัวพวงมาลัยจะเป็นตะเข็บด้ายแดงนะครับนี่ฮะ โลโก้แดงนะครับผมสวยงามได้เกียร์ออโต้ด้วยคันนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 นะครับไม่อืดนะกำลังดีนะครับได้ชุดแต่ง X Series ได้สีขาวมุกด้วยลงตัวมากๆรุ่นนี้ใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยเพราะว่าหายากมากนะครับแล้วก็ใช้งานน้อยนะครับรถปี 14 ใช้งานไปแค่ 73,000 โลราคา 569,000 สนใจรีบด่วนเลยจับจองเป็นเจ้าของกันด่วนนะครับคุณผู้ชม ก่อนรถติดจองนะครับย้ำนะครับว่าสนใจรีบด่วนก่อนรถติดจองนะครับฮะนี่ครับ เดี๋ยวให้ไปดูปลายท่อด้านหลังกันนะครับ ลูกค้าก็ใส่ปลายท่อมาให้คันนี้นะครับ นี่ฮะ นี่นะครับโครงสร้างเดิม นะครับรถสวยโครงสร้างเดิมล้อยางอะไหล่เราใส่ให้ใหม่นะครับผม นี่ฮะปลายท่อ นะครับแล้วก็ตัวไฟด้านหลังเนี่ยไฟท้ายเขาใส่แบบว่า ลมดำมาให้นะครับไฟท้ายรมดำนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ ใส่ตัวล็อกเทคมาให้ด้วยนะครับกันขโมยมาให้ด้วยนะครับตรงนี้ฮะตัวล็อกเทคก็มีกุญแจให้ครบเลยนะครับ ลองเปิดไฟให้ดูหน่อยนะฮะ นี่ครับ ไฟฉุกเฉินต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับเบาะสวยมากนะครับมีลายปัก X Series ครบเลยนะครับ นี่ครับสวยงาม นี่ครับไฟท้ายก็เป็น LED นะครับแบบนี้ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็โคมจะเป็นโคมรมดำ นี่ครับโคมรมดำนะครับ รายละเอียดรอบคันรถสวยครับรับประกันรถสวยแน่นอนโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องหรือผิดกฎหมายมาแน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมๆรุ่นนี้หายากนะครับใครหาอยู่นะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยรถสวยมากๆเลยนี่ครับภายในเบาะต่างๆสภาพดีนะครับตะเข็บด้ายแดงนะครับปัก X Series เดิมมาจากโรงงานเลยนะฮะเบาะหนังเดิมโรงงาน นี่ครับน็อตกาบประตูซ้ายขวาต่างๆอยู่เดิมนะครับไม่เคยมีการถอดเลย นะครับหัวน็อตคมกริบไม่เคยมีการถอดนะครับ นี่ฮะสวยๆเดิมๆเลยนะครับสติกเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ นี่ฮะ เก๊ะ2ชั้นนะครับด้านบนนะครับจะมีที่เก็บของแล้วก็มีตัว power outlet ด้วยส่วนด้านล่างจะเก็บพวกเอกสารต่างๆนะครับผมนี่ฮะ รถปี 2014 นะครับคุณผู้ชมนี่ครับปี 14 นะครับ Isuzu D-Max นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 นะครับผมรถมือเดียวป้ายแดงนะคันนี้นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับนี่ครับ เอกสารอยู่ครบเลยนะครับพวก book service คู่มือการใช้งานนะครับภาษีพรบนะดูแลให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ ใครสนใจติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงเข้าใหม่นะครับ 2.5 X Series Auto 2014 แท้ราคา 569,000 รถสวยโครงสร้างเดิม นี่ครับใครหากระบะรุ่นนี้อยู่ไม่ควรพลาดเลยนะฮะนี่ครับ ใครหาอยู่บ้างคันนี้รีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะ วิ่งไปแค่ 70,000 กว่าโลเองครับคุณผู้ชมประตูนี้ปิดก็รู้แล้วว่ารถเดิมนี่ครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาอยู่ครบหมดนะครับ ไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์ นี่ครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟเลี้ยวต่างๆก็อยู่ครบหมดเลยนะฮะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้ นะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเหมือนเช่นเคยครับคุณผู้ชมนี่ฮะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับคันนี้ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลย 0950566926 ครับ ย้ำ 0950566926 นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวลองเปิดฝากระโปรงเครื่องนะครับมาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นฝากระโปรงนะครับผมฝาถังน้ำมันนะครับผม นี่ฮะ ไมล์ 73,000 โลเองนะครับคุณผู้ชมเรียกว่ารถสวยไมล์น้อยจริงๆ นะฮะใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อตามที่แจ้งเลย 095-056-6926 นะฮะ นะครับเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูกันนะครับ นะฮะ โอเคนี่ครับ เครื่องยนต์จะเป็นตัว VGX Turbo นะครับ 2,500 ดีเซลนะครับนี่ครับเครื่องเดิม นะเครื่องเดิมโรงงานเลยนะครับสายพานลอกสายพานก็ใช้งานปกติเลยนะครับ เครื่องเดินเรียบนะครับไม่มีสะดุดเลยนี่ครับ VGX Turbo Diesel นะครับ 2,500 เครื่องสะอาดแห้งนะครับเครื่องสะอาดแห้ง ไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับเครื่องแห้งเครื่องใส นี่ครับ เครื่องสะอาดแห้งใสๆเลยนะฮะไม่มีน้ำมันรั่วซึม อ่ะใครสนใจติดต่อมาได้เลยเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 095-056-6926 ย้ำนะครับ 095-056-6926 นี่ฮะ ละเอียดตัวคานหน้านะครับเพจเดิมโรงงานนะครับดอกรีเวทเพจต้องเป็นสีดำสำหรับตัว Isuzu D-Max นะครับมีมาร์คสี QC อยู่ด้วยนะครับน็อตฝาโปรงเดิมไม่เคยถูกถอดนะครับนี่ฮะ น็อตฝาโปรงเดิมไม่เคยถูกถอดเม็ดอาร์คสวยเดิมตะเข็บซีลเดิมโรงงานแผ่นกันความร้อนอยู่ครบ นะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดเลยเม็ดอาร์คสวยเดิมคานหน้าเดิมนะครับผมคานหน้าเดิมเม็ดอาร์คสวยเดิมนะครับรอยต่อคานไม่มีสีกระเทาะนะครับไม่มีสนิมขึ้นนะครับ นี่ครับ รถสวยโครงสร้างเดิมรับประกันรถโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนฝาโปรงเดิมๆเลยเครื่องเดิมๆนะครับ ABS ปั๊มเบรกต่างๆอยู่ครบหมดนะแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมไม่เคยถูกถอด นะครับกรองอากาศเดิมคานหน้าเดิมรอยต่อคานไม่มีสีกระเทาะไม่มีสนิมขึ้นมาร์คสี QC เดิมโรงงานนะครับผมนี่ครับ แบตเตอรี่ใช้งานปกติเลย นี่ฮะ นี่นะครับ ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 095-056-6926 ย้ำ 095-056-6926 นะครับนี่ครับด้านใน X Series แท้ๆเดิมๆเลยนะครับถ้าใครสนใจเพิ่มเติมอย่างไรรีบแจ้งมานะครับก่อนรถติดจองนะครับย้ำนะครับ 569,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับจอนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ให้ดูจอกันนะครับนี่คือจอด้านหลังเบาะนะครับผมที่เขาใส่มาให้จากเจ้าของเดิม นี่ครับตัวจอนะครับผมนี่ฮะ ใช้งานเดิมๆได้ปกติเลยนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ สนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชม นะฮะคันนี้รถสวยมากนะครับราคา 569,000 บาทนะครับ Isuzu D-Max นี่ครับคอนโซลด้านในนะครับสวย นี่ครับพวงมาลัยนะครับ multifunction เชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็เลขไมล์วิ่งไป 73,000 โล แอร์ออโต้นะฮะคันนี้ได้เกียร์ออโต้เครื่อง 2,500 ดีเซลรถสวยใช้งานน้อยเรียกว่าเป็นตัว 2,500 ที่ได้เป็นชุดแต่ง X Series มาจากโรงงานเป็นรุ่นของเขาเลยตรงรุ่นนะครับผมตรงรุ่นแถมได้จอหัวเบาะด้วยนะครับผมเขาใส่มาให้ ราคาพิเศษนะครับ 569,000 ใครสนใจติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับวันนี้อัปเดตรถเข้าใหม่1คัน Isuzu D-Max ขวัญใจมหาชนเลยกระบะ4ประตูยกสูง Highlander 4ประตูสีขาวมุกรุ่น 2.5 X Series นะครับออโต้ขับ 2 นี่ครับ สนใจติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะ ก่อนรถติดจองวันนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมก็คลิปนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์ต่อลูกค้าที่สนใจกระบะ X Series อยู่หรือว่าตามหารุ่นนี้อยู่นะครับเอาไว้เป็นทางเลือกนะครับวันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆนะครับ ก็ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะครับคันนี้จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเหมือนเช่นเคยนะครับสนใจก็สามารถโอนจอง ล็อกรถไว้ได้เลยนะครับเพียง 5,000 บาทเท่านั้น นี่นะครับ วันนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครนะวันนี้สามารถเข้ามาทดลองขับได้นะครับที่โชว์รูมต้นยูสคาร์รถยนต์มือ 2 คุณภาพเกรด A ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยซอย 64 มีนบุรีกรุงเทพนะครับนี่ครับฝาถังน้ำมัน นี่ฮะเดิมๆเลยนะฮะเชื้อเพลิงดีเซลฝาถังน้ำมันเดิมๆนะครับคุณผู้ชมนะฮะกรอบฝาถังน้ำมันเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะ สนใจ รีบนะครับผมจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนรุ่นนี้หายากเลยนะครับภายนอกภายในสวยเนียบเลยนี่ขนาดยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้สปานะครับคันนี้ นะสวยๆเลยนะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับกับเจ้า Isuzu D-Max X Series ไมล์น้อยนะครับรถสวยไมล์น้อยราคา 569,000 บาทเท่านั้นทะเบียนนะครับเป็นทะเบียนนี้เลย นี่ครับ 6339 ทะเบียนสวยด้วย นะครับเอาละครับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่สนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามานะครับผมสวัสดีครับ